พิ่มจากพรรคฝ่ายค้านเนี่ยก็เพื่อเก้าอี้รัฐมนตรีในสมัยนี้เนี่ยแหละค่ะ
คือผมว่าการเมืองมันเลวร้ายนะ คือแน่นอนคนที่ทรยศต่อประชาชน
เรื่องผมว่ายังมีอีกหลายคนเป็นเรื่องปกตินะคะจริงๆถ้าติดตามข่าวเนี่ยพรรคกล้าธรรมโผล่มาสักสองเดือนได้แล้วตั้งแต่หลังอภิปรายไม่ไว้วางใจเพราะว่าเป็นที่ทราบกันดีว่าหลังอภิปรายเนี่ยก็มักจะมีการปรับคอรอมอนะคะเพราะฉะนั้นการที่จะพยายามเปิดตัวงูเห่าให้ได้มากที่สุดชัดเจนอยู่แล้วว่าเป็นเรื่องของการต่อรองเก้าอี้รัฐมนตรีนะคะเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถมองเรื่องของงูเห่าแยกออกจากเรื่องของเสถียรภาพและการแข่งแย่งกันภายในพรรครัฐบาลได้เลยนะคะเพียงแต่ว่าราคาคุยที่คุยมาสองเดือนว่ายี่สิบคนบ้างสามสิบคนบ้างเนี่ยนะคะวันนี้แน่นอนก็เราก็เห็นสสกฤษหนึ่งคนนะคะซึ่งแม้ว่าจะย้ายไปเต็มตัวไม่ได้นะคะถึงแม้ว่าจะถึงขั้นออกตัวว่าจะไปเอาใบสมัครแล้วเนี่ยนะคะแต่ว่าพรรคประชาชนก็ชัดเจนแล้วว่าเตรียมโหลไว้เยอะนะคะก็พร้อมรองงูเพื่อส่งเสริมสุราก้าวหน้านะคะแต่ว่า จะมีอีกไหมเนี่ยจริงๆดิฉันก็คงไม่ไม่สามารถรับรองแทนพรรคหรือแทนสสได้ว่าจะมีหรือไม่มีมากน้อยแค่ไหนนะแต่อย่างน้อยที่สุดชลบุรีเนี่ยเท่าที่ได้คุยกับทั้งทีมจังหวัดแล้วก็กลุ่มสสชลบุรีเองก็แน่นหนาภาคตะวันออกแน่นหนานะคะแต่ว่า คนอื่นๆจะมีอีกไหมดิฉันคิดว่าประชาชนก็คงเข้าใจว่า ไม่ว่าพรรคจะมีการคัดกรองบุคลากรดีแค่ไหนเนี่ยก็จะเห็นได้ชัดว่าพัฒนาจากสมัยดิฉันอนาคตใหม่นี้งูเห่านับสิบนะคะพอมาถึงก้าวไกลยุบมาเป็นประชาชนเหลืองูเห่าจนถึงวันนี้มีเพียงแค่หนึ่งเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างมีพัฒนาการแต่ว่าเพอกล้วยมาแป้งมา มันก็ล่องโหวตทำได้นะคะเราก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วจะมีอีกมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าก็เชื่อมั่นว่าพรรคจะเดินต่อไปได้แล้วก็ประชาชนจะเข้าใจว่าเรื่องของงูเห่าเนี่ยเป็นปัญหาจริงๆตั้งแต่ระดับรัฐธรรมนูญนะคะที่สามารถให้สสขับออกแล้วก็ย้ายพรรคได้ซึ่งมันเป็นการเปิดทางให้กับการซื้องูเห่าดูดงูเห่าโดยเฉพาะนะคะรวมไปถึงมันเป็นปัญหาที่ดิฉันพูดตั้งแต่แรกเรื่องของเสถียรภาพของรัฐบาลแล้วก็พอมันเกิดความไม่แน่นอนชักเข้าชักออกภูมิใจไทยจะยังไงอะไรยังไงเนี่ยมันก็ทำให้มีผู้ที่พยายามคิดว่าถ้าขยายมุ้งจะได้นะได้ข่าวว่าอยากจะได้ถึงมทหนึ่งดิฉันก็คิดว่าอันนี้ก็หวังสูงนิดนึงนะคะแต่ว่า เรื่องของการจะซื้องูเห่าให้ได้ถึง สามสิบ สี่สิบ เพื่อมาแทนที่ภูมิใจไทยดิฉันคิดว่าเกินจริงแต่ว่าถ้าตามราคาที่ทางพรรคกล้าธรรมว่าไว้ว่ามีถึงยี่สิบเนี่ย ก็เดี๋ยวรอดูว่าจะมาจากไหนนะคะเพราะว่าถ้าจะมาจากพรรคประชาชนถึงระดับหลักสิบเนี่ยดิฉันคิดว่ายังไงก็เป็นไปไม่ได้ มันถอยหลังไปนะคะถอยหลังไปไกล สามสิบ สี่สิบ ปีตั้งแต่ยุคที่เรามีภาษาหยาบๆนะขออภัยที่ต้องพูดว่าเรียกกันว่ากะหรี่การเมืองใช่ไหมคะที่มีการเปลี่ยนแปลงย้ายกันไปย้ายกันมาดิฉันคิดว่าสิ่งสำคัญที่สุดที่ประชาชนต้องช่วยกันลงประชาทัณฑ์เนี่ยก็คือทำให้เข้าใจให้ได้ว่างูเห่าเวลาที่เราพูดว่างูเห่างูเห่าหมายถึงคนทรยศคนเนรคุณใช่ไหมคะมันไม่ได้หมายถึงทรยศหรือเนรคุณต่อพรรคนะคะมันหมายถึงทรยศเนรคุณประชาชนที่เลือกคุณมาเพราะว่าวันนี้อย่างสสกฤษเนี่ยชัดเจนแล้วคุณไปจิ้มไมค์ถามประชาชนคนไหนก็ได้ว่าที่เลือกมาเพราะว่าคือคุณกฤษหรือหรือเลือกมาเพราะเป็นพรรคประชาชนเขาก็ตอบตรงกันหมดว่าเลือกมาเพราะว่าตอนนั้นเป็นพรรคก้าวไกลนะคะมันก็หมายความว่าเวลาที่เขาเลือกเขาเลือกเพราะว่าเป็นพรรคแต่ถึงเวลาคุณกลับบอกว่าอุดมการณ์ไม่ตรงกับพรรคแล้วก็บอกว่าจะขอให้พรรคขับออกเพื่อที่จะ ไปอยู่กับพรรคใหม่คืออุดมการณ์ไม่ตรงกันหมายถึงอุดมการณ์คุณเปลี่ยนไปแล้วคุณไปตรงกับอุดมการณ์พรรคกล้า ธรรมแล้วไม่เป็นไรแต่ว่าถ้ามันไม่ตรงกันแล้วคุณมีสองทางเลือกค่ะคุณก็อดทนไปจนจบเทอมนะคะแล้วก็ครั้งหน้าคุณลงเลือกตั้งในนามพรรคกล้าธรรมไม่มีปัญหานะคะหรือถ้าคุณอดรนทนไม่ได้จริงๆมันร้อนรนไปหมดอยากจะไปรับประทานกล้วยผสมแป้งแล้วเนี่ย คุณก็ลาออกเพื่อ เป็นไปตามที่คลิปเสียงที่คุณณัฐพงศ์ว่าไว้นะคะว่าก็แฟร์ๆ โคตรหล่อเลยนะคะก็คือคุณก็ลาออกไปแล้วก็ไปลงในนามพรรคกล้าธรรมพรรคประชาชนก็ส่งคนลงในนามพรรคประชาชนแพ้คือแพ้ชนะคือชนะมอบอำนาจกลับคืนไปให้กับประชาชนผู้เป็นเจ้าของอำนาจตัดสินใจอีกครั้งแต่สุดท้ายมันก็เปิดเผยออกมาทั้งหมดนะคะด้วยคำพูดของคุณเองว่าไม่ว่าจะเป็นตายร้ายดีอย่างไรคุณจะไม่ลาออกเพราะคุณไม่ต้องการเสียสิทธิ์ในการเป็นสส
พรรคที่เริ่มดูเนี่ยนี้มั่นใจใช่ไหมว่ามีเรื่องของการต่อรองเก้าอี้รัฐมนตรี
โอ้มัน คงไม่คงไม่ใช่เป็นการซื้องูเห่าไปดูเล่นนะคะเพราะว่างูเห่าก็ไม่ได้น่ารักอะไรใช้เงินก็เปลืองนะคะแต่ว่าแน่นอนว่าณวันนี้ที่สถานการณ์ระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเรียกว่ายิ่งกว่าละครหลังข่าวนะคะแล้วก็ไม่ค่อยตบจูบแล้วรู้สึกช่วงหลังตบอย่างเดียวไม่ค่อยมีจูบด้วยเนี่ยดิฉันคิดว่าภายใต้สถานการณ์แบบนี้เนี่ยก็เป็นที่เล็งเห็นกันอยู่แล้วว่าพรรคไหนถ้าสามารถหาเสียงมาสนับสนุนเพิ่มเสถียรภาพให้กับรัฐบาลพรรคเพื่อไทยได้มากเนี่ยก็จะมีอำนาจในการต่อรองมากแล้วก็ต้องยอมรับว่าในยุคนี้เนี่ยการดูดงูเห่าซื้องูเห่าเป็นไปอย่างไม่สะทกสะท้านนะคะในสมัยอนาคตใหม่ก้าวไกลเนี่ยการซื้องูเห่าเนี่ยจริงๆพูดตรงๆก็คือโดยภูมิใจไทยเป็นหลักนะคะแต่ว่าคุณอนุทินก็ไม่ไม่เคยพูดออกมาตรงๆนะคุณอนุทินก็จะแบ่งรับแบ่งสู้มาโดยตลอดว่าเข้ามาเองนะคะไม่ได้ทำกันอย่างโจ๋งครึ่มแต่ว่าในยุคนี้เนี่ย หัวหน้าพรรคกล้าธรรมถึงกับยกมือตัวเองขึ้นมาดมเลยนะคะว่าเนื้อหอมมากๆใครต่อใครอยากจะย้ายเข้าไปทั้งหมดเนี่ยซึ่งดิฉันว่าประชาชนคนไทยไม่ได้รับประทานหญ้าไม่ว่าจะหวานหรือไม่เขาก็รู้กันดีอยู่ว่าเวลาย้ายพรรคกลางเทอมแบบนี้เนี่ยแล้วย้ายไปอยู่พรรคอย่างพรรคกล้าธรรมซึ่งยังไม่รู้เลยว่าอุดมการณ์นโยบายเป็นแบบไหนอย่างไรเนี่ยย้ายกันไปด้วยเหตุผลอะไรดิฉันคิดว่าประชาชนก็ทราบกันดีอยู่
อย่างร้อยเอกธรรมนัสก็ออกมาพูดชัดเจนว่าการที่ดึงเข้ามาเนี่ยมองถึงการเลือกตั้งในในครั้งต่อไปแล้วก็ไม่ได้คิดต่อรองเก้าอี้ใคร
ตลกแล้วค่ะมองการเลือกตั้งครั้งต่อไปเนี่ยสถิติชาวบ้านชาวช่องเขารู้กันดีอยู่ว่างูเห่าไม่ใช่เฉพาะงูเห่าสีส้มนะคะงูเห่าสีแดงด้วยสอบตกร้อยเปอร์เซ็นต์บางคนคะแนนหลักสามสี่หมื่นเหลือแปดร้อยเหลือสามพันเหลือสี่พันนะคะเพราะฉะนั้นโดยสถิติมันบอกอยู่แล้วว่าถ้าคุณคาดหวังการเลือกตั้งครั้งต่อไปเนี่ยงูเห่าไม่สามารถที่จะเอาชนะการเลือกตั้งได้เพราะว่าประชาชนจะลงทัณฑ์อย่างสะสมนะคะ เพราะฉะนั้นมันคือการหวังผลน้ำบ่อนี้แหละค่ะไม่ใช่น้ำบ่อหน้านะคะนั่นก็คือสั่งสมสสเพิ่มโดยเฉพาะเพิ่มจากพรรคฝ่ายค้านใช่ไหมคะเพราะว่าเพิ่มในฝั่งรัฐบาลเนี่ยมันไม่มีผลอะไร
เลวร้ายอยู่แล้ว นะครับคือต้องยอมรับว่านักการเมืองโดยเฉพาะอย่างพวกเราพรรคประชาชนเนี่ยนะครับ การที่มาเป็นนักการเมืองได้เนี่ย แน่นอนว่ากระแสความนิยมของพรรคมีส่วนสำคัญอย่างมากที่ทำให้มา ประชาชนเขาไว้วางใจนะครับเราถึงได้มานั่งตรงนี้ แล้วเมื่อเราจะเปลี่ยนนะครับเราจะไม่อยู่กับสังกัดพรรคเดิมเนี่ยนะครับ สิ่งที่ควรจะเป็นก็คือถ้าคุณคิดว่าแนวทางที่คุณทำมันถูกต้องเนี่ยมันก็ควรจะไปถามประชาชนใหม่นั่นก็คือการเลือกตั้ง แต่ทีนี้เนี่ยอันนั้นก็เป็นความเลวร้ายที่หนึ่งผมเรียกมันว่าบาปที่หนึ่ง แต่บาปที่สองเนี่ยที่มัน เลวร้ายไม่แพ้กันเนี่ย คือมันเป็นไปได้ยังไงที่ เราปล่อยให้การเมืองเนี่ยมันมีลักษณะของการที่ว่าไปเหมือนไปตลาดอะ แล้วคุณก็ไปซื้อสสเรากับไปซื้อปลาไปซื้อของสดในในตลาดแบบนี้ผมคิดว่านี่ก็คือความเลวร้ายเช่นเดียวกัน คือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับนักการเมืองไม่ว่าจะสังกัดพรรคใดไม่ควรที่จะทรยศประชาชน ขณะเดียวกันนะครับมันก็ไม่ควรที่จะมีการสร้างกลไกหรือวิธีการใดๆเพื่อจูงใจให้มีการทรยศประชาชนด้วย ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าวันนี้เราได้เห็นกระบวนการแบบนี้นะครับที่มันทำลายทำลายแล้วก็สร้างความบิดเบี้ยวความเชื่อมั่นของพี่น้องประชาชนต่อระบบการเมืองเนี่ยอย่างมากนั่นคือบาปที่สองที่เกิดขึ้นแต่บาปที่สามมันก็มี สมมติว่าพรรคถ้าพรรคกล้าทำทำแบบนี้จริงๆเนี่ยซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นในการเมืองเนี่ย พรรคกล้าทำสังกัดฝ่ายรัฐบาล ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่านปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้ยังไง คือตกลงเนี่ยรัฐบาลเนี่ยจะใช้วิธีการเติมเสียงด้วยการ จูงใจนะครับให้สสไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านหรือฝ่ายไหนก็แล้วแต่เนี่ยเข้าไปอยู่ในสังกัดท่านเนี่ยด้วยอะไรด้วยอำนาจที่มากขึ้นเพราะว่าเป็นฝั่งรัฐบาลด้วยอามิสสินจ้างหรืออะไร ซึ่งไม่ว่าจะด้วยอะไรก็แล้วแต่จะมีพยานหลักฐานอะไรก็แล้วแต่แต่ผมคิดว่า มันเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นและพรรคเพื่อไทยก็ควรจะเข้าใจในเรื่องเหล่านี้เป็นอย่างดี พรรคเพื่อไทยควรจะเข้าใจเรื่องแบบนี้มากที่สุด แล้วทำไมนะครับในฐานะที่เป็นแกนนำหลักของรัฐบาลถึงปล่อยเรื่องแบบนี้ให้เกิดขึ้นได้นะครับผมเองก็อยากจะชี้ว่านี่คือบาปที่สามที่มันเกิดขึ้นในระบบการเมืองไทยแล้วมันจะทำให้สุดท้ายเนี่ย นะครับกลไกทางการเมืองแบบนี้เนี่ยมันจะสร้างความเสียหายให้กับประเทศชาติเป็นอย่างมากนะครับก็คงต้องฝากพี่น้องสื่อมวลชนทุกๆคนนะครับในการที่จะช่วยกันอย่างน้อยนะครับผมว่าตั้งคำถามว่า เฮ้ยการเมืองที่มันเป็นระบบแบบงูเห่าแบบนี้ มันมันดีต่อสังคมไทยมันดีต่อประเทศไทยจริงๆหรือเปล่า โดยไม่ต้องมาพิจารณาโดยไม่ต้องมาพูดคุยกันว่าเห็นด้วยกับอุดมการณ์นั้นหรือจุดยืนของพรรคนั้นหรือเปล่านะครับแต่การเปลี่ยนอุดมการณ์กันแบบนี้การเปลี่ยนจุดยืนกันแบบนี้ มันดีต่อคนที่เป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจริงๆหรือไม่นะครับ
ในส่วนของคนในพรรคไหมคะเพราะว่าดูเหมือนว่าฝั่งเขาบอกว่ามันจะมีหลายหลายคนเลย
คือผมเชื่อว่าการ การที่เขาบอกแบบนั้นเนี่ยเขาก็พูดแบบนั้นมาเสมอนะครับมาหลายครั้งแล้ว ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันก็อาจจะเป็นในเรื่องของการรับกันเป็นเรื่องของการสร้างเครดิตให้กับตัวเองนะครับแต่ไม่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่นะครับผมคิดว่าในวันนี้เนี่ยนะครับผู้ที่สนับสนุนพรรคประชาชนนะครับ คือเขาไม่ได้เป็น voter แค่เฉพาะไปเลือกตั้งใน ในคูหาตอนพรรคก้าวไกลเท่านั้น แต่ว่าผมเชื่อมั่นว่า voter ของพรรคประชาชนเนี่ยนะครับมีความเข้มแข็งนะครับแล้วจริงๆไม่ใช่แค่พรรคประชาชนผมเชื่อว่าทุกๆพรรคนะครับคือประชาชนเนี่ยในวันนี้เนี่ยเขาเขารู้นะครับเขารู้ว่าอะไรเป็นอะไรและเขาไม่อยากเห็นการเมืองที่มันมีลักษณะของการเอ่อ เป็นงูเห่าแบบนี้ บทเรียนจากการเลือกตั้งรอบที่แล้วเนี่ยชัดเจนว่างูเห่าไม่ได้กลับมาสักคนนะ ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยนะครับประชาชนเห็นประชาชนรู้และประชาชนช่วยกันตรวจสอบ เราเองในฐานะพรรคการเมืองก็คงต้องช่วยกันตรวจสอบนะครับและเราไม่อยากให้มันเกิดบรรยากาศแบบนี้เลยนะครับ
เขาอ้างเรื่องความอึดอัดในที่เขาอยู่ในพรรค
คือคือแน่นอนคนที่มันจะย้ายเขาก็ต้องพยายามหาเหตุผลต่างๆ นานาในการที่จะมาบอกว่าเออทำไมเขาต้องย้ายนะครับ แต่ผมคิดว่า มันต้องมันก็ต้องคุยกันเป็นเป็นรูปธรรมนะครับ แน่นอนว่าพรรคประชาชนเนี่ยนะครับสสท่านใดที่มีความรู้สึกไม่ดีอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ต้องคุยกันคือต้องเข้าใจว่ามันเป็นงาน มันไม่มีอะไรที่มันจะเห็นพ้องต้องกันร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับมันไม่มีอะไรที่มันจะแบบ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เราก็มีกลไกในการที่จะพูดคุยแล้วก็สร้างความกระจ่างในเรื่องนี้ดังนั้นเนี่ยเราค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าภายในพรรคเนี่ยเราก็พยายามพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมา ก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรในส่วนนี้